กราบถวายความเคารพขออาจารย์ทุกรูป ขอโอกาสเพื่อนๆพี่ๆสามเณรทุกรูปและญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ผมสามเณรตรีอัศวพรชัยจะมาเทศเรื่อง ชีวิต ชีวิตก็คนเราก็ เลือกมาได้หลายชีวิต ถ้าเราจะ เราสามารถเลือกดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเอง แต่เราเกิดมาก็มีพ่อแม่คอยเลี้ยงดู พอถึงเวลาเราก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าเราไม่เลี้ยงดูพ่อแม่เราก็จะเป็นลูกอกตัญญู เราไม่ได้พูดจาไพเราะ เราก็จะเป็นเสนียด เพราะว่าถ้าเราพูดถ้าพูดถ้าเราพูดจาไพเราะเราก็จะมีเสน่ห์ แต่ที่สุดแห่งการเล่าธรรมะเรื่องชีวิต ก็ขอให้ญาติโยม เจริญพรอายุวัณโณสุขังพลัง ขอให้มีสตังค์เยอะๆ เจริญพร